ครับก็ช่วงนี้ก็สวัสดีพี่น้องครับทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้พบกับเชฟโจจัดไปเหมือนเดิมครับหลังจากห่างหายกันโดนเติบนะครับเนาะโอ้ย เชฟโจออกงานอีเวนต์หลายแห่งครับช่วงนี้ <laughs> ครับก็เหมือนเดิมครับ วันนี้วันศุกร์ครับวันศุกร์เบื่อครับพักผ่อนเนาะครับก็เชฟโจ วันนี้มีเมนูครับวันนี้ แบบง่ายๆนะครับฝนตกเนาะ นี่ครับผัดมาม่า ผัดมาม่าหมูสับใส่เหมือนเหมือนผัดขี้เมานะครับนี่ครับ ตำพริกตำกระเทียม แล้วก็ใส่ ไอ้ผักโหระพาครับ นี่ผัดแห้งๆครับแห้งๆรส นี่ครับ เส้นเพิ่นสุดยอดอยู่เด้เส้นใหญ่ครับ กับไอ้มื้อนี้ก็มีเมนูแนะนำครับ เห็ด ออริจิครับบักไอ้โคนใหญ่ๆครับ เชฟโจก็ได้ผงมาล่าครับ กับซอสอ่าซอสญี่ปุ่น เวฟเอาครับอันนี้อันนี้ใส่เวฟเวฟเอาบางบางเทื่อเขาก็ย่างเอาเนาะแต่ว่าเชฟโจไอ้เวฟเอาให้มันแห้งจักหน่อยครับแล้วก็ใส่ซอสญี่ปุ่นแล้วก็เอาผงมาล่าใส่ครับนี่ ครับผมซิมแล้วเมื่อวานนี้ เหมือนเหมือนร้านเลยครับเหมือนร้านเลย บ่แพ้กันครับนะมาเบิ่งครับบัดนี้ ก็มีอูปลาครับนี่อูไข่ปลา อูไข่ปลาใส่หน่อไม้ครับอันนี้ จากยายแดงครับวลิน ครับจากทแม่เพิ่นเพิ่นฝากมาให้ เหมือนเดิมครับมะระขี้นกเฮาอย่าขาดครับมาครับบัดนี้ กินให้พี่น้องเบิ่งโลดครับ เนาะห่างหายกันโดนเติบอยู่เด้ครับ สามสี่ มื้อครับที่บ่ได้ อ่าอัดรายการให้พี่น้องเบิ่งครับ คิดฮอดทุกคนครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับเด้อครับมาครับ ซิมเบิ่งกันอันนี้ผัดเองครับนี่ ลวกลวกเสร็จแล้วก็ผัด ปรุงเองครับปรุงเอง อืม อืมขอทานครับแซ่บแซ่บอยู่ นะครับมาซื้อเมือง ทุกคนอาจจะเคยกินนะครับเนาะเห็ดออริจิครับ บักคนใหญ่ๆนะครับบัก หั่นสามท่อนถูกแล้วครับ <laughs> ใส่ซอสญี่ปุ่นแล้วก็ผงมาล่าครับ อืม คือร้านนะครับ คือร้านเปี้ยเลย ผงมาละ ไผมักหลายใส่หลาย ไอ้พะมักเผ็ดเนาะ เออ ไผมักเผ็ด ใส่หลายโดดครับ มันจะออกชาๆลิ้นจักหน่อย อืม แซ่บๆเลยครับ อืม โอ้ บ่ไข่ปลาครับ เพิ่นเอาไข่ปลามา มาอุ โอ้ ฮ่าๆ อืม โอ้ อันนี้หมอกินกับข้าวเจ้าครับ ฮ้อนๆ อ้อ ข้าวเท้าอยู่ มื้อนี้ก็ฝนดีเติบนะครับเนาะ ช่วงบ่ายครับ ขาวมาเลยครับ <laughs> อยู่วารินเฮาครับ แต่ในเมืองนี่บ่ฮู้ว่าตกบ่ครับ ช่วงบ่ายนี่ตกแห้งเด้อทางวารินครับ ดีใจครับไอ้ชาวนาเฮาเนาะครับเนาะคือจะได้หว่านปุ๋ยครับอันนี้ ปีนี้ขอให้ราคาข้าวขึ้นนะครับเนาะ ขออวยพรให้ชาวนาเฮาได้ ราคาข้าวหลายๆครับ เฮ็ดมา ปีหนึ่งจะเฮ็ดเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ เออแม่น ของเฮานี่ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่งครับ ช่วงนี้หว่านปุ๋ย น้ำหลายแน่ก็หว่านนะครับ คันน้ำบ่มีก็บ่ได้หว่านนะครับ มันสิตายทิ้งซื่อๆเด้ครับ ครับเดี๋ยว เชฟโจ จัดต่อครับ จัดต่อต่ออีกจักคำเนาะโชว์พี่น้องเบิ่ง อืม แซ่บครับอืม อืมนี่แกครับ แข็ง มีในครับ มีในข้างในครับ แก ครับเดี๋ยวช่วงนี้ขอ ฝากไอพี่น้องนะครับเด้อ ครับไอเชฟโจจัดไปครับอ่ามีอยู่สามช่องทางครับก็คือ อ่า Facebook ครับตอนนี้ครับกำลังอัดให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้แล้วก็เพจโดยตรงก็คือเชฟโจจัดไปครับแล้วก็ทาง YouTube ครับพิมพ์ไปเลยครับเชฟโจจัดไปเป็นบล็อกนิดนึงเดี๋ยวเชฟโจจัดไปครับฝากติดตามนะครับอาจจะ บ่ได้ความสาระไปได้หรอกครับแต่ว่าก็ความบันเทิงครับเนาะฝากติดตามไปนำครับก็ช่วงนี้ก็ อ่าโควิดนะครับเด้อนี่ครับอย่าลืมล้างมือก่อนไอเฮ็ดอาหารหรือกินข้าวครับนี่ครับ ฉีดฉีดฉีดที่มือครับล้างครับ ครับช่วงนี้เดี๋ยวขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อขอบคุณที่ติดตามครับครับขอบคุณครับ